ชิดชลยิมนะครับนี่ เจ้าเพชรโทก็เดินทางมาไกลครับจากจังหวัดสกลนคร อ่า โอ้ยเด้งเข่าลูกนี้ครับเพชรโทเด้งตี ล็อกตี หัวใจเกินร้อยอยู่แล้วครับสำหรับเจ้าเหนือปฐพี จะเสียเปรียบรูปร่างก็สู้เกินร้อยอยู่แล้วตีอ่าตีเอาเอาตีเอาไปตีเข้าไปเอาเอาตีลูกตีตีตีอ่าอ่ามา ทนได้ทนไปครับบอก
การขวาออกการขวาออก เล่นเขาแต่การขวา การขวาการขวา
หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่ง ฝ่ายแดงเพชรโทครับ ว.เจริญรัตน์ฝ่ายน้ำเงินเหนือปฐพีชิดชลยิม ล็อกได้ตีได้ไหมครับเหนือปฐพีเด้งตีตีเอาว่าไงเพชรโท ตัวเล็กปืนตีตัวใหญ่แล้วครับตอนนี้อ่าล็อกแล้วตี เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับเหนือปฐพี
ดีมาเร่งมาเร่งเร่งเร็ว
หัวใจยังดีอยู่ครับสำหรับเหนือปฐพีครับไม่ยอมทิ้งตัวแล้วครับนี่ถึงจะตัวเล็กแต่ก็สู้ครับนะ ถ้ายังสู้ก็ยังจะมีรู้ชนะอยู่นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เดินเข้าไปโดนแข้งดักสกัดไว้ครับดักแล้วตี ตีอ้าวเด้งตีอ้าวอ้าวอ้าวเห็นไหมล่ะ
เร็วแม่ เร็ว ถีบเข้าไป
ขาอ่อนนะเออ
เฮ้ย
ไม่มีหมดอยู่แล้วเหนือปัตตภี
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ตีเอาเตะแล้วตีเอาไปเอาตีลูกตีตีเอาเอาแล้วเอาแล้ว
บิดตัวเบียดเบียดเบียด บิดตัวบิดตัวแล้วแล้วบิด
หมดยกที่สองครับเออ ยังเหลืออีกหนึ่งยกนี่ เยาวชนด้วยรุ่นใหญ่ด้วยนะครับ วันนี้ก็รุ่นใหญ่เยอะครับ ต่อไปยกที่สามพี่เลี้ยงลงครับ ยกสุดท้าย ยังมีโอกาสครับตัวเล็กนี่วิ่งเข้าหาเลยครับนี่มองเห็นแล้วตัวใหญ่จะหมดแรงไหมมามาตีเร่งตีเร่งตีเอาเพชรโทนี่บินตีดีเกินครับได้เปรียบรูปร่าง เหนือปัตตภีวิ่งเข้าหาจับแล้วตี ต้องยอมรับหัวใจครับเหนือปัตตภี สู้เกินร้อยนะครับ ถ้าห้ายกยังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่เลยเนี่ยผมว่าอ่า พอเรี่ยวแรงแกไม่หมดอยู่แล้วตัวเล็กๆเนี่ย อนาคตมวยเงินแสนนี่เห็นไหม
โอ้ เร็ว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 
ถ้าห้ายกเนี่ยได้เสียเลยคู่นี้
เร็ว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  โอ้ บิดตัวเบียดบิดตัวบิดตัวล้ม กระตุกกระตุก แทงไประเวียงเลยแทงระเวียงเลย
ชกถูกใจเลยมีรางวัลอัดฉีดมาล่วงหน้าแล้วครับเอออัดฉีดมาแล้วคนละหนึ่งพันบาทนะครับเออ
เร็ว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 
จากใครเดี๋ยวผมจะบอกให้ทราบอีกนึงเออ
กระตุกระเวียงเลย
ตีตีตีเออเอา
แทงโอ้ แทง
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยอ่า
เอ อ เร็ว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 บอลเร็วเร็ว
ผมว่าห้ายกนี่สนุกเลยคู่นี้
บอลถีบเข้าไปถีบเข้าไป
เออ
เร็ว
ล็อกแล้วตี
เอ้ บีตัวบีตัว
ล็อกแล้วตีอ่ะตีเอาตีเอาตี
โอ้
อ้าวอ้าวเห็นไหมเห็นไหม เอา
เร็ว
หมดยกสุดท้ายนักมวยชกเสร็จอย่าเพิ่งลงนะครับทั้งคู่เลยนะครับอย่าเพิ่งลง จะได้ระวังรับรางวัลพิเศษจากท่านผู้กองสวัสดิ์เจริญลม คนที่มาชกมวยให้แฟนมวยได้ชมในคืนแรกครับเจอกับหลักหาย ท่านนายกนะครับสลาวุธเพชรพนมพรมอบรางวัลพิเศษ ให้ผู้กองหวาดมามอบนะครับเป็นตัวแทนคนละ หนึ่งพัน บาทครับ เออ รับไปเลยลูกจากจากท่านนายกนะเนี่ยโอ้ดีสุดยอดเลยครับนี่ ขอเสียงตบมือดังๆนะครับนี่